สวัสดีครับทุกคนผมแนนนะครับจาก Toyota จัดเฮให้ได้นะฮะจะพามาชมตัวรถที่อยู่ด้านหลังของผมเห็นไหมฮะคันนี้นะครับผมเป็นรถ test drive รุ่นใหม่ของเรานะครับผมจะเป็นตัวเจ้ายาริสนะครับยาริสตัวรุ่นไฮบริดนะฮะรุ่นนี้ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่เอ่อ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมตัวรถกัน ตัวรถที่จะพาไปชมนะฮะจะเป็นตัวรุ่นรองท็อปกับรุ่นท็อปนะครับผมเดี๋ยวไปชมกัน ก็ตัวรถนะครับแตกต่างจากตัวรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นพวกล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กของตัวนี้จะเป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับผม มีคิ้วโครเมียมที่กระจกเอ่อไม่ที่ขอบกระจกนะฮะ ทุกรุ่นของเรานะฮะจะเป็นตัวรุ่น Smart Entry นะครับผมกดปุ่ม Start อันนี้ภายในของตัว รุ่นนี้นะครับผม ฟังก์ชันหรือว่าจัดเต็มแล้วนะครับสำหรับตัว รุ่นตัวพรีเมียมนะฮะ มีระบบทุกอย่าง Safety SEN อะไรพวกนี้มาหมดนะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียม luxury นะครับ แตกต่างกันก็คือได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด มานะครับผมอีกรุ่นนู้นจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับสำหรับคันสีขาว แล้วก็จะแตกต่างกันในเรื่องของจะมีในเรื่องกล้อง กล้องรอบคันเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ จะซ่อนอยู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตัว กล้อง มองหลังนะครับสำหรับตัวรุ่น Luxury อันนี้ท้ายครับสวยงามมากนะฮะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ แอร์หลังทุกรุ่นนะครับ เบาะเป็นโทนสีเทานะครับผมแล้วก็มี panoramic นะครับหลังคา สามารถเปิดได้นะฮะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม ราคาแค่นี้ก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาแล้วนะฮะ มาดูกันครับ ฟังก์ชันความปลอดภัยมีมาครบสามารถเปิดท้ายได้จากข้างในนะครับมีกล้องรอบคันนะครับผมมีโหมดในเรื่องของตัวไฟหน้าออโต้ปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ ปรับของไม่ใช่สูงต่ำ ปรับระดับของตัวไฟถ้าเกิดว่ามีการบรรทุกของแล้วไฟหน้ามันลอยเราสามารถที่จะปรับให้มันลงมาได้นะฮะ โหมดการขับขี่ทุกอย่างนะครับปรับที่พวงมาลัยได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้ามาให้นะครับผม แอร์ แอร์ Auto นะฮะแล้วก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับกรองฝุ่น เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวเจ้ายาริสของเราที่ออกมาใหม่นะครับผมสวยถูกใจใครหลายๆคนหรือเปล่านะฮะถ้าสวยถูกใจใครหลายๆคนแล้วก็อยากได้ในรถไฮบริด หนึ่งจุดห้า ราคาไม่เกินล้านนะครับรุ่นตัวท็อปอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงในเรื่องของตัวเบอร์แล้วก็ การติดต่อช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ